สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถเครนนะฮะขนาด ยี่สิบห้า ตันนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับผมมาแนะนำให้ชมกันนะฮะซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรถเครนนะฮะของยี่ห้อ TADANO นั่นเองตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะครับเป็น TADANO รุ่น GR สองห้าศูนย์ เอ็น หนึ่ง นั่นเองนะครับผมตัวนี้นะครับนี่นะฮะเรียกได้ว่าเป็นตัวใหม่ขึ้นมาแล้วนะเจ้าพวกรหัส จี อาร์ นะฮะของแบรนด์ TADANO เนี่ยเขาจะบอกทุกรุ่นเขาที่เป็นรุ่นที่ใหม่ขึ้นมาแล้วและก็แน่นอนด้วยความที่เป็นรุ่นใหม่ขึ้นมานะลูกค้าครับพวกเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็จะไม่ได้ใช้งานเป็นเครื่อง direct ธรรมดาแบบรุ่นเก่าอีกต่อไปแล้วนะครับพวกนี้เนี่ยเขาจะใช้งานนะฮะเป็นเครื่องยนต์ common rail ตัวใหม่ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็ด้วยความที่เป็นเครื่อง common rail นะลูกค้าครับพวกการทำงานการตอบสนองเขาอัตราการกินน้ำมันของเขาเนี่ยก็ทำได้ดีนะฮะมากยิ่งขึ้นกว่ารุ่นเก่าด้วยนั่นเองนะครับทำงานไวขึ้นประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะตัวนี้นะครับแล้วก็ไม่หนำซ้ำรุ่นใหม่แบบนี้นะฮะแน่นอนนะฮะบูมเนี่ยก็จะมาเป็นบูมรุ่นใหม่ด้วยเช่นกันนะฮะเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่าบูม super boom นะฮะลูกค้าครับก็คือบูมของเขาเนี่ยจะมีความโค้งนะฮะลูกค้าครับไม่ใช่โค้งขออภัยมีความเหมือนตัวเหมือนตัวยูเหมือนท้องเรือนะฮะที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะฮะถ้าเกิดท่านไหนที่เคยเล่นรถเครนมาเนี่ยรุ่นเก่าๆเนี่ยเขาจะเป็นแบบเหลี่ยมๆนะฮะลูกค้าครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวยูนะฮะเหมือนท้องเรือนะฮะลูกค้าครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยนะฮะญี่ปุ่นเนี่ยเขาเคลมมาว่าเวลาทำงานของเขาเนี่ยจะทำงานได้ไวมากยิ่งขึ้นนะฮะและก็เรื่องความแข็งแรงความทนทานเนี่ยจะมีมากกว่าตัวรถเครนรุ่นเก่าที่เป็นตัวสี่เหลี่ยมทื่อๆนั่นเองนะครับนี่เป็นบูมรุ่นใหม่ super boom นะฮะลูกค้าครับนี่ตะขอสวยยี่สิบห้าตันแบบนี้นะนี่ด้านหน้ามีช่องเก็บของติดมาให้ด้วยนะลูกค้าครับอ่าดีมากนะฮะแล้วก็ในส่วนของสเปคขาของเขานะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นขาไขว้หรือว่าขา X นั่นเองนะครับลูกค้าครับนี่หล่อๆสวยๆเลยนะครับตัว power jib นะฮะก็มีติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่ตามสไตล์รถปีใหม่รุ่นใหม่นะอ่ารถเครนสี่ล้อนะฮะซึ่งพวกนี้ก็อย่างที่ท่านค้าได้ทราบกันดีนะฮะก็คือรถเครนสี่ล้อเนี่ยจะเน้นการใช้งานในพื้นที่แคบเน้นการใช้งานในไซต์งานก่อสร้างเป็นหลักนะเพราะว่าเจ้าตัวล้อของเขาเนี่ยเราสามารถปรับทิศทางล้อได้หลายแบบนั่นเองนะครับอ่าจะคุมให้เลี้ยวล้อหน้าก็ได้คุมให้เลี้ยวล้อหลังก็ได้หรือว่าจะคุมเนี่ยให้เลี้ยวพร้อมกันทั้งสี่ล้อก็ได้นะครับขับสองขับสี่ได้หมดนะครับพวกนี้นะครับนี่ถือว่าดีมากๆเลยแล้วก็ด้านข้างของเขานะฮะก็จะมีตัว control คุมการกางขาด้านข้างของตัวรถติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่ นะครับตามสายรถเครนจากญี่ปุ่นนะจะมีมาให้ทุกคันนะฮะเพราะว่าบางทีถ้าเกิดการกางขาบนตัวรถบนหัวเก๋งเนี่ยบางทีมันละเอียดไม่พอนะครับก็สามารถมากางขาด้านข้างของตัวรถได้เพื่อเพิ่มความละเอียดให้กับหน้างานได้ด้วยนะครับนี่หล่อมากนะแผ่นรองขานะครับของตัวรถเครนเนี่ยก็มีติดมาให้ครบเลยนะครับตัวนี้นะครับถือว่าดีมากๆนะตัวนี้นะครับนี่หล่อๆสวยๆนะครับตัวนี้นะฮะด้านหลังก็จะตีตา TADANO เอาไว้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับหล่อมากคันนี้นะฮะนี่สวยๆเลยนะครับ อ่าหล่อๆนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูภายในกันด้วยนะฮะนี่นะครับบอกได้เลยว่าแห้งกริบนะฮะจุดรั่วซึมนี้ไม่ต้องหานะฮะรุ่นแบบนี้นะฮะไม่มีเลยนะครับสวยๆแห้งๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ปีผลิตของเจ้าตัวนี้เรียกได้ว่าสูงมากๆด้วยสำหรับตัว เอ็น หนึ่ง นะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยผลิตปี สองพันเจ็ด เลยนะครับลูกค้าครับถือว่าเป็นปีที่ใหม่มากๆนะครับอ่าแล้วก็ประตูทางขึ้นของเขานะฮะตามสไตล์รถเครนสี่ล้อนะครับเขาจะเป็นประตูสไลด์แบบนี้เลยนะครับบอกได้เลยว่าคล่องตัวสุดๆไปเลยนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเรามาลองกางขานะลูกค้าครับแล้วก็เดี๋ยวยกบูมขึ้นนิดหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวสวิงไปด้านข้างกันนะฮะเพื่อที่เราจะได้สามารถดูนะฮะในส่วนของสภาพหัวเก๋งแล้วก็สภาพเครื่องยนต์ของเขาได้ชัดๆนะครับไปเดี๋ยวเราตัดไปเลยนะฮะจะได้เห็นกันชัดๆไปเลยนะครับ นี่นะครับผมวันนี้ผมก็ทำการนะฮะสวิงนะครับลูกค้าครับนะฮะยกบูมนะฮะปล่อยสลิงนะครับเนี่ยนะฮะกางโครงกางขาโชว์ให้ดูเป็นที่เรียบร้อยนะครับในส่วนของพวกระบบการใช้งานของเขานะฮะพวกเซฟตรง safety เนี่ยก็ใช้งานได้ครบดีปกตินะครับนี่นะฮะพร้อมลุยพร้อมลุยนะครับบอกเลยนะครับแล้วก็สภาพภายในของเจ้าตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามาสวยมากๆนะลูกค้าครับตัวนี้นะแล้วก็พวกแอร์การทำความเย็นของเขานะฮะมาเย็นพร้อมลุยพร้อมใช้ได้เลยนะตัวนี้นะครับนี่หน้าจงหน้าจอใช้งานได้ปกตินะครับตัวนี้นะครับนี่เอาไปพร้อมลุยนะฮะโอเคนะครับแล้วก็หมุนมาด้านซ้ายมือของเรานะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์ของเขานะครับซึ่งผมก็ทำการเปิดฝารอไว้เป็นที่เรียบร้อยนะในส่วนของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยเขาจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์หกสูบเทอร์โบนะครับวางเรียงเป็นแนวนี้เลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของหลักเครื่องของเขาเนี่ยเขาจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์มิตซูบิชิรหัส หก เอ็ม หกสิบ นั่นเองนะครับตัวนี้นะนี่เป็นเครื่องรุ่นใหม่นะครับเดี๋ยวไปดูสภาพเครื่องใกล้ๆกันนะฮะ นี่นะครับบอกได้เลยว่าปิ๊งปิ๊งนะครับตัวนี้นะครับแห้งสวยดีมากๆนะจุดรั่วซึมไม่มีเลยนะครับตัวนี้นะแล้วก็เสียงเครื่องเนี่ยตามสายรุ่นใหม่เลยนะครับแน่นนิ่มแล้วก็เงียบดีมากเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาในตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นสภาพภายในนะฮะสภาพเครื่องแล้วก็เป็นการลอง test ระบบเบื้องต้นนะของเจ้าตัว จี อาร์ นะครับ สองห้าศูนย์ เอ็น หนึ่ง คันนี้นะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถเครน ยี่สิบห้า ตันนะครับ TADANO GR สองห้าศูนย์ เอ็น หนึ่ง คันนี้นะครับก็สามารถโทรเข้ามานะฮะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนซ้ายมือได้เลยนะครับแล้วก็แต่พอลูกค้าติดต่อเข้ามานะก็จะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันนะครับพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้ได้บอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันนะฮะโพลบการใช้งานของเขาไม่ว่าจะเป็นเซตตรง safety นะฮะล้ออะไรของเขาเนี่ยนะฮะก็ใช้งานได้ครบหมดเลยนะครับเอาไปเนี่ยเรียกว่าพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะคันนี้นะครับปีใหม่เลยนะลูกค้าครับเป็นปี สองพันเจ็ด แล้วนะตัวนี้นะครับอ่าแล้วก็ค่าตัวเนี่ยก็ไม่แพงด้วยนะฮะสามล้านต้นๆเท่านั้นนะครับก็ได้เจ้าตัวนี้ไปลุยไปใช้งานได้แล้วนะครับแต่เกิดถ้าได้สนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะฮะสำหรับวันนี้ขอฝากไว้ที่นี่กับตัว TADANO GR สองห้าศูนย์ เอ็น หนึ่ง คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดที่ดูชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ